ปราสาทแห่ง ศรีเทพ หันหน้าทางทิศตะวันตกสวนกระแสศาสนสถานอื่นๆ เพราะอะไร ศรีเทพ เป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งยังเป็นต้นเค้าบรรพชนไทยสมัยอยุธยา สืบเนื่องมาถึงรัตนโกสินทร์นอกจากนี้ศรีเทพยังเป็นศูนย์รวมความหลากหลาย ทั้ง ศาสนา และ ศิลปกรรม ซึ่งมีความน่าสนใจอย่างมากในหลายประเด็น รองศาสตราจารย์ดร.ประภัส ชูวิเชียรได้เล่าถึงเกร็ดสนุกๆของศรีเทพอย่างประเด็นเหตุใดปราสาทสององค์คือ ปรางค์ศรีเทพ และ ปรางค์สองพี่น้อง ถึงต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ทั้งที่ศาสนสถานอื่นๆในวัฒนธรรมเขมรหรือศาสนาอื่นๆหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนื่องจากเป็นทิศมงคล